สวัสดีค่ะ นี่ยายบัวรักมาปลูกผักเลยค่ะเด้อ นี่ค่ะผัก ค่ำแล้วมาปลูกผักซอยเนี่ยค่ะ มาค่ะ ค่ำมาเด้อ ยายบัวรักปลูกผักบ่ได้แล้วอยู่ ผู้ใดว่างๆ ก็มาปลูกผักเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะกระเทียมนะคะ ปลูกกระเทียมช่วยด้วยนะคะ ผู้ใดอยู่บ้านซื่อๆ ก็มาปลูกซอยแหน่เด้อ นี่ค่ะ ค่ำมืดแล้ว ให้บัวรักเหน็บผักก่อน ปลูกผักมีหลายอย่างนะคะเด้อ ทั้งหอมแดง ทั้งกระเทียม กะหล่ำ ผักกาดขาว ผักกวางตุ้ง มีเบิดซุอย่างนะคะเด้อ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆ โอ้ย ปลูกก็บ่ไหว ปวดขาเลย นั่งย่อๆ ก็บ่ไหว นั่งมาเจ็บๆ นี่แหละค่ะ เนี่ย เหลือเท่านี้แล้วค่ะ ค่ำแล้ว นานๆ จักสิพอหรือบ่พอ พอบ่พอก็เซา ค่ำ ค่ำแล้วมืดแล้วนะคะ ค่ำแล้ว ได้ไปบ้าน ฟ้าวปลูก หนาวแล้วเด้อค่ะ หนาวแล้ว ค่ำมาก็หนาวแล้ว หนาว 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 แต่ก่อนใหญ่ๆ ว่าสิปลูกให้มันแล้วล่ะ มื้ออื่นยังสิมาปกขี้ฝุ่น จั่งสิมาเอาอันเฟียงปกเด้อค่ะ มันค่ำ ค่ำมันมืดแล้ว ข้าเอาตั้งแต่คนอยู่ คนนอนหลับ เอาน้องมาก่อนนอนหลับ ย่าเลยบ่ได้ปลูกผักง่าย โอ้ย มื้อนี้ก็ดินแข็งเลย ค่อยหนีบเอาเด้อค่ะเด้อ ค่อยหนีบค่อยปลูก หญ้าก็เต็ม ปลูกผักกันนะคะ ปลูกผักกินเองเด้อค่ะ ปลอดสารพิษ ปลูกผักกินเองทุกปีเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ยายบัวรักก็ลุกบ่ไหว ไหวลุกบ่ไหว ผักก็มีแต่หญ้า หญ้าออกก่อน หลายๆ น้องมากอดก็ไปบ้านแล้ว ค่ำแล้ว อาบน้ำไปอาบท่า ปลูกไปปลูกมาก็จักว่าถี่หรือห่าง หม่องใดเป็นหม่องใด สวัสดีค่ะ